สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนทุกคนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวปลาไปทอดราดพริก มันไม่แล้วกิน สองมื้อละ เมื่อวานนี่ก็กินปลา ช่วงนี้ประหยัดนะคะ ประหยัดประหยัดเอาเงินมา ผมมีเงินใส่และประหยัดพี่น้อง กินปลาในน้องเลยแหละ เงินเบิดเลย รายได้ YouTube เดือนนี้ก็บ่ได้ เจ็ดตัววะ สี่ตัว เอาไว้อีกตัว เพราะว่า เพราะว่าดังตึกเองบ่ได้นะให้เพื่อนมาตึกให้ ตึกกะเวลาตึกขึ้นมาก็เอาขึ้นมาแช่ไว้นี่ เอาไว้เฮ็ดกิน เหลืออีกสิบโตเหลืออีกสองสี่ ห้าเหลืออีกหกโต เมื่อวานนี่กินสามโต เมื่อนี่ก็เลย จะเอาไป ทอดราดพริก ทอดราดพริกสี่โต เด็ดราดพริกกินได้หมด วันนี้เราจะทำปลาราดพริกกินจ้าพี่น้อง กินคนเดียวคือเก่าคือเดิมนะจ้า ตามประสาคนอยู่คนเดียว นี่กำลังทอดปลา ปลามันจ่อยเนี่ยเวลาเขาทอดเนื้อมันก็สิหดเขาเนี่ยเนาะ ปลามันจ่อย มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวเด้อจ้ามากินข้าวนำกันนะคะสวัสดีจ้าเฮียหนึ่ง ปลาราดพริก
มันมีอยู่เป็นตายากเวลาเว้าเนาะ ง่าย
เลิกกินข้าว เลิกกินข้าวกินข้าวผู้เดียว ห้องในโต๊ะเราไปเบิด เลิกกระสอบ
สบายดีพี่น้อง
ปกติยังสักกินแรงนะ
ยังบอกเลย
มันไม่ได้มี แล้วสิกินอย่าง
ไม่รู้จะกินอะไรเลยจ้า
ค่ะกินปลาจ้าปลาราดพริกคนเดียวจ้า
มากินก้อยกุ้งด้วยจ้า
มันสิบกเบิดโซลาร์เซลล์ลงอยู่ตลอด
ทดสอบค่ะ สบายดีบ่เนา บ่ได้พอรักกันตั้งโดน เดี๋ยวนี้มีคน ดูแล ไป
ได้กินโดนและปลาราดพริกอย่าง เรียกเราเกี่ยวข่าวมาบอก
ไป
ตัวอะไร
ดูดเอาจ้า เนี่ยได้นะ
เออเลิศ ดูดเอาเบาะ
เออ
เนี่ยมันง่ายมันจ้างคนเบิดหลายขั้นตอน
อืมยังแต่ถ้าซึม ถ้าซึมก็ยังผสมพันธุ์
<laughs> ถ้าผู้เดียวก็ก็แก๊กๆ ตาเหงาป่ะ
หืม
อยู่ผู้เดียวก็ก็แก๊กๆตาเหงาป่ะ
เขาบอกออกไปหาหมู
อืม เอ๊ะกันโดนๆเริ่มไปเลยมามอยมอค้าขายคลิปนะ
ลาเมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว
เฮ้ยทำไมเพิ่นเท้าสิไปหาบ่เพิ่นไปซื้อเอาซื้อมาโลด
อืม
หายากเด้อเดี๋ยวนี้นะ
ซื้อมาโลดมันบ่มีแล้วบ่ได้มีหา
ไอ้แตงบอกว่าหายาก
จะลงมาเมื่ออื่นปะ
เออ
ซื้อมาโลดทำไมมันหายากเลยค่ะ
จะลงมาเมื่ออื่น ซื้อมาโลดหายากอะหายากพอแห้งเลย
เอามาลินเดอร์มากินน้ำ
มันยามอันยังเป็นแหนงเป็นเลียวเลยเนาะ
เออมันบ่ผมมีแล้วหน่อไม้นะ เนื้อเฮือนบ่ออก
สิเมามอยแต่มอค้าถ่ายคลิปเลยบ่ได้เมาเลยบ่ได้มอย
เอาหน่อไม้ในเฮือนมันมาแกงบ่พอแกง
ยินอยู่บ่เองว่าว่าสิเมามอยโตค้าถ่ายก็เลยว่ามื้อหน้า
มันหนามันหนา
หาซื้อตั้งนะมานั่งไว้เคยเกี่ยวมานั่งแคมปิ้งนั่นนี่ ตั้งรูปนั้นมาสดานะ
อ๋อ ตอนนี้เฮือนเห็นเด้
ถ้าว่านั่ง
ไม่ใช่มันขาดไปเลย
มันบ่ได้มีโต๊ะ
อืมสั่งเด้อสั่งเด้อสั่งไว้ไว้เด้อ
แล้วขนาดที่ตะแคงตายแล้ว
สั่งไว้ไว้เด้อพี่
มีเงิน เอาเงินมายืมก่อนแบบมีเงิน
ใช่ใช่นะ
โม่เพิ่นมาขอซื้อหมกหุงพี่น้อง ออกมาจังหวะพระลากินข้าวพอดี ก็เอาไปก่อน มาซื้อหมกหุงสุกไปกิน สิยุดวานหมูกับสิคำก่อนค่ะ เดี๋ยวจะคำหน้าเฮือนเราก่อนค่ะ เอาหมกหุงไปเอาเอง จัดเป็นถุงไว้แล้วในโต๊ะ แซ่บ มันจะพี่น้อง กินข้าวผู้เดียว วิวหนาเฮือนครับ เห็ดเทื่อหนึ่งเนี่ยกินสามเทื่อ แซ่บผู้เดียว เอาเอา ใบผัดลม มือผัดเอาฝนตก ในใบไม้บดตีนจักดี นั่งกินอยู่ในกระเหือสัตว์จุพี่น้องสับปะเอาฮะ อาหารถือปากข่าวบดสิเป็นหมอพอได้เทื่อหนึ่ง รอบเด็กก็ตื่นมากินอีกเนี่ย เราเห็ดเทื่อหนึ่งนะว่าเขากินสองสามคาบ ป่า สีฟ้าบรรยากาศไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเห็นหัวปลาก่อน ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามจ้าสบายดีเด้อ